อ้าวอ้าวมาช่วยอ้วจัดของสิลืมมัวทำอะไรอยู่ มาช่วยอ้วจัดของเตรียมของเร็ว
อ้าว แล้วทำไมแม่ต้องพูดไม่ชัดด้วยอ่ะ
นี่ลือยังจะมาถามอ้วอีก นี่มังวางอะไร
อ๋อ วันตรุษจีน
ตุกจริง ใช่ไหม ตุกจริงก็ต้องผูกจริงสิ
แล้วถ้าตรุษไทยอ่ะ
ก็ต้องผูกไทย เจ้าลืมแล้วแล้วอ่ะต้องตะกุงของเราเป็นใคร
เป็นใครอ่ะ
พ่อของเจ้าว่ายน้ำข้ามทะเล มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ด้วยเสือผึงและหมองใบกับใจเหงาเหงา
เหงา ไม่มีใคร กอด อยากจะมีใคร
สวงแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่ายน้ำข้ามทะเลมาเลยเหรอแม่
ใช่ สวงแม่นั้นเปิดกลางไข่ลากหน้า อยู่ที่เยาวราชตกจริงปีนั้น แม่กลับบ้างไปเยี่ยมอาม่าของลือที่สุราษฎร์พ่อของเจ้าว่ายน้ำมาเกยฝั่ง เราสองคนก็เลยได้พบรักกัน
เหงา ไม่มีใคร กอด
อ้าวอ้าวไปน้องได้แล้วไปพรุ่งนี้อ้วกกับลือต้องตื่นมาไหว้ไปเหลาเอี้ยแต่เช้า อ้าวเร็วๆลืมหมดทำอะไรอยู่มานี่เร็ว แม่ วันตรุษจีนอ่ะมันมีมานานยังอ่ะ เชื่อกันว่าประเพณีนี้เนี่ยมีมานานกว่า 4,000 ปีแล้ว เดิมทีเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเทศกาลตรุษจีนหรอกนะ เมื่อประมาณ 2,100 ปีก่อนคริสตศักราชจะเรียกว่าสวย มีความหมายถึงการโคจรของดาวจูปิเตอร์ครบหนึ่งรอบ
โอ้ จูปิเตอร์
ต่อมาในยุคพันกว่าปีก่อนคริสตกาลถูกเรียกว่าเหนียน หมายถึงการเก็บเกี่ยวได้ผลอุดมสมบูรณ์นั่นเอง
แล้วแม่รู้ได้ไงอ่ะ อาม่าเล่าให้แม่ฟังเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาม่าหรอก <laughs> แม่เปิดดูใน Google นะ ลือเองอ่ะก็คงจะเปิดอ่านบ้างนะ สาระดีๆจะได้ซึมเข้าสมองของลือมั่งเข้าใจไหม ทำอะไรอ่ะ ลือร้องไห้ทำไม รู้ไหมว่าคงจริงเขาถือห้ามร้องไห้อยู่กล้องเดี๋ยวนี้ ยังไม่อยู่อีก แม่ ทำไมต้องเผาด้วยอ่ะ เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อและธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมา การเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้ถังชายเนี่ยก็นับว่าเป็นการกระตังอยู่อย่างยิ่ง นี่ iPhone 7เลยนะอาม่าเดี๋ยวอ้วเผาไปให้ลุงใหม่ล่าสุดเลย ตามรวยสายชาร์จเดี๋ยวแบกหมด อ๋อ อันนี้รวยหูฟังเผื่ออาม่าจะฟังเพลง อ้วเผาตามไปให้ครบชุก อ๋ออันนี้ขาดไม่ไล่ power bank นี่อ้วจัดชุกใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะ
แม่ แม่ โทรศัพท์
อ้าวใครโทรมาล่ะเอามานี่ ฮัลโหล ใครพูด <laughs> ลืมใหม่ต่องเผา iPhone 7มานะทำไมล่ะอาม่า ใช้ไม่เป็นเหรอ เปล่าอ่ะ คืองี้อาสาติ๊บจ๊อบอ่ะ อีเพิ่งมาเปิดตัว iPhone 8เมื่อวานนี้เองนะแล้วซัมซุงอ่ะไม่ต้องเผามานะอาม่ากลัว มังระเบิดบ่อย แค่นี้นะ ต่อจากนั้นก็เราจะมาทำการจุกปาทักเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ปักเป่าสิ่งชั่วร้าย ลือเห็นไฟแช็กแม่ไหมอ่ะเมื่อกี้แม่วางไว้ตรงนี้อ่ะใครเอาไปไหนอ่ะ ไปไหนนะ
หนึ่งสองสามซินเจีย
ยู่
ยู่อี่
อี
ซินนี้ฮวดไช้ อ่างเป้า
อ่างเป้า
ตัวตัวไก ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขมากๆในวันตรุษจีนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาได้อั่งเปาเยอะๆนะ ไปแล้ว บ๊ายบายบาย